โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมากับคำแนะนำในการใช้มีด parry อาวุธของศัตรูนะครับ ซึ่งในเกม Resident Evil 4 Demo เนี่ยนะครับเราสามารถใช้มีดในการ parry อาวุธได้ทุกชนิดนะครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงกันนะครับว่าเฮ้ยเราใช้ปุ่มไหนในการ parry กันแน่นะครับ ผมจะบอกไว้อย่างนี้นะครับ ปุ่มที่เราใช้ Melee Attack ไม่ได้เป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ Parry นะครับผม อย่างเช่นที่ผมเล่นในเครื่อง PC เนี่ยผมใช้จอยในการเล่นนะครับก็เป็นแบบประเภทจอย Xbox นะครับ ปุ่มที่ผมใช้ในการโจมตี Melee Attack ทั่วไปก็คือ RT นะครับ ก็คือด้านขวาล่างของจอยนะครับ ปุ่มที่เป็นไกปืนนะครับผม แต่ว่าปุ่มที่ใช้ในการ Parry จริงๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม LB ก็คือ ปุ่มบนซ้ายของไกปืน ก็ที่เราใช้นิ้วชี้ซ้ายในการกดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เราเอาไว้ parry อาวุธนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมขวานเลื่อยอะไรก็ตามนะครับ parry ได้หมดนะครับ ส่วนจังหวะในการ parry นั้นสำหรับเกม Resident Evil 4 ผมถือว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆครับ เมื่อเทียบกับเกมพวก Dark Souls หรือพวก Sekiro จังหวะ parry มันค่อนข้างจะง่ายครับ แล้วก็มีช่วงกว้าง ถ้าศัตรูง้างอาวุธขึ้นมาแล้วกำลังจะจ้วงเรา เราสามารถกด parry ได้เร็วหรือช้าก็สามารถ parry ติดนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองไปจับจังหวะกันดูนะครับ โดยเฉพาะเวลาคุณไปเจอศัตรู1ต่อ1เนี่ยก็ยืน parry ยาวๆไปเลยครับ อันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมลองดูจังหวะที่ผม parry นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
No me jodas.
เท่าที่เห็นเราจะ parry ได้ผมว่าเกือบ 100% เลยนะครับ ยืนยาวๆ parry ไปเลยนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์เวลาเราต้องการประหยัดอาวุธ หรือว่าต้องการประหยัดกระสุน ก็จะสามารถใช้มีด parry แทนได้ แต่ว่าในการ parry กับเจ้าเลื่อยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อเรากด parry แล้วเนี่ยมีดเราก็จะพังไปเลยนะครับ แต่ว่าพวกศัตรูทั่วไปเนี่ยสามารถ parry ได้ง่าย ๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เล่นแพลตฟอร์มอื่นๆก็ต้องลองไปดูในพวก option หรือการตั้งค่า setting ต่างๆนะครับ ว่าปุ่ม parry เนี่ยมันเป็นปุ่มไหนนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอจบการ แนะนำวิธีการ parry อาวุธในเกม Resident Evil 4 Demo ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ